เออน้องเราตัวอยู่อยู่อินโน nhớ chả có cú rồi chả nhiều tôiอยู่ ที่เรียนเนาะเนอะ ที่ดูจอเนี่ยดูจอนี่คงหาจง nó bắt đây khôngหาจงเนาะ สุดมาตัวตายตัวไหนแล้ว อาจารย์ยากเกินนะลองกับเตาเนอะ ตัวตายตัวนั้น นั่นอยู่เนี่ย สุดมาตัวซะเนอะ นี่อยู่เฉยนะครับ ร้อนมากมาเลี้ยงวัวมาเป็นเด็กเลี้ยงวัว หนึ่งวัน เหลือสี่วัน วันศุกร์วันที่หนึ่งก็ ลงกรุงเทพแล้ว วันที่สองก็ ขึ้นเครื่องไปเกาหลีแล้ว เกาหลีหนาวหิมะยังตกที่ไทยเนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย ร้อนมากๆมาเลี้ยงวันหนึ่งวันครับวันนี้ นี่ตัวผู้ วัวตัวผู้เขายาวมาก หกปีเจ็ดปีมั้งตัวนี้ อันนี้เหลืออยู่ ห้าตัว เหลืออยู่ห้าตัวนะครับ มาเลี้ยงวัวบรรยากาศดีมากเย็นไม่ร้อนอยู่ที่บ้าน ไม่ร้อนเหมือนอยู่ที่บ้าน วันนี้ครับ กับข้าวมื้อเที่ยงนั่น ใช้หนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กนี่ นี่เส้นนี้ มันๆครับ เห็นวิ่งมาก็เลยยิงฟลุกมาโดนหัวด้วย ถ้าไม่โดนหัวนี่ไม่ได้นะครับ ได้อาหารเที่ยงละกับข้าวเที่ยงละ นี่ อาวุธคู่ไก่ คู่ใจ นี่ฟลุกนะครับตัวนี้